สวัสดีชาว biker ทุกคนครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมนะครับในรอบค่ำนะครับช่วงเช้าๆสายๆเราก็จะเจอกันรูปแบบของพอดแคสต์กันทุกวันนะครับในเมื่อเช้านี้ก็คุยเรื่องราวของ Moto2 ของน้องก้องสมเกียรติจันทราใครที่พลาดนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปรับชมนะครับว่ารุ่นกลางเนี่ยมีอะไรน่าสนใจนะครับก็ไปตามดูย้อนหลังกันได้นะครับทุกคน แต่วันนี้ผมเตรียมเรื่องราวนะครับที่จะมาเล่าก็คือจะมาพูดถึง Joan Mir นักแข่งหมายเลข36 ของ Repsol Honda พร้อมกับความ เคลื่อนไหวหรือว่าสิ่งที่ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังเกี่ยวกับเส้นทางในอนาคตจากนี้ของเขาเนี่ยจะมีโอกาสไปที่ Trackhouse Racing ยังไงกันหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนจะไปถึงเนื้อหาที่เตรียมมานะครับมีข่าว 2 เรื่องมาแจ้งสั้นๆนะครับก็คือในสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะไม่มี MotoGP ครับแต่มี Formula 1 ที่ไมอามี่ในสหรัฐอเมริกาครับดึกไม่ใช่นิดหน่อยดึกมากๆนะครับใครไหวยังไงก็โปรแกรมตารางเวลาผมโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนนะครับหรือไม่ก็ผมปักหมุดไว้ตรง Facebook Fanpage Biker Man นะครับ เริ่มต้นประมาณ5 ทุ่มกว่าซ้อมนะ แข่งก็ประมาณสักตี 2ตี 3ถ้าไหวก็beIN Sports 1นะครับไปรับชมพร้อมกันได้ ข่าวที่ 2 ก็คือคาซัคสถานนะครับสนามแข่งสนามใหม่ล่าสุดเนี่ยนะฮะประกาศเลื่อนไปแล้ว เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดแต่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นการยกเลิกนะเขาบอกว่าแค่เลื่อนไปเฉยๆนะครับ จะไปจัดสนามไหนเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีนึง MotoGP ให้เหตุผลว่า มีน้ำท่วมที่เอเชียกลางก็แถวๆนั้นนะฮะแถวๆคาซัคหลายๆประเทศนะฮะ ก็ เป็นภัยพิบัติแล้วทีนี้มันจะมาจัดงานจัดอะไรมันไม่สะดวกแล้วมันก็ไม่เหมาะสมว่าอย่างนั้นครับเขาก็เลยเรียกว่าเลื่อนไปเสียก่อนย้ำนะครับไม่ใช่ยกเลิกครับแค่เลื่อนแต่ จะเป็นอะไรต่อเนี่ยเดี๋ยวเขาประกาศอีกทีนึงนะส่วนตารางเวลาการแข่งขันปฏิทินแข่งขันใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตรงนี้ฮะเอาตามนี้กันไปเลยนะครับนี่เป็นปฏิทินนะครับที่ออกมา แล้วนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงกันก็เดี๋ยวติดตามผมไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะนำข่าวสารมาบอกอีกนะครับถ้ามันมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในภายหลังกันเนาะนะครับสองเรื่องผ่านไปทีนี้มาสู่เรื่องที่เราเตรียมมาจะคุยจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่าตั้งประเด็นตั้งกระทู้ขึ้นมาเองแหละจะว่าไปแล้วทุกคนนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ด้วยความที่ในตอนนี้เนี่ยมันมีนักแข่งที่ต่อสัญญาไปอยู่แค่ไม่กี่คนหรอก ที่พวกที่ไม่ต้องคิดหนักเรื่องของสัญญาอย่างแบรดบินเดอร์อย่างโยฮันซาโกอย่างฟาบิโอควาตาราโรนะครับอย่างฟรานเชโกบัญญาย่าอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ แล้วอีก18คนที่เหลือเนี่ยยังไม่ได้สัญญา เฟอร์มินคนหนึ่งนะครับที่มีสัญญาล่วงหน้าแล้วนักแข่งโมโตทูหมายเลข54เนี่ยทีนี้นะครับมันจะไปหมดสัญญากันในปีนี้กัน18คนเนี่ย มันก็ต้องวิ่งเต้นสู่เก้าอี้กันนะแบบว่าจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วในเมื่อวานนะครับเราได้คุยกันในส่วนของทาง Honda นะครับกับปฏิกิริยาของ Joan Mir กับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะวันนี้ผมก็เลยจะหยิบยกมา พูดถึงว่ากับ Trackhouse Racing เนี่ยมีความเชื่อมโยงอะไรยังไงลองมาฟังพร้อมกันเลยครับ สำหรับนะครับสิ่งที่ผมให้เหตุผลให้น้ำหนักไปก็คือเป็นในส่วนของ Davide Brivio หรือผมมักจะเรียกเขาว่าลุงเด ก็คือเขาเป็นผู้จัดการทีมซูซูกินะครับในเมื่อก่อนถ้าทุกคนพอจำได้นะฮะก็คือถือว่าเป็นลูกพี่เก่าของทาง Joan Mir นั่นแหละในปี 2020 ก็พา Joan Mir คว้าแชมป์โลกได้ครับ หลังจากนั้นในปี 2021 เนี่ยเขาก็ช็อกวงการครับด้วยการประกาศนะครับอำลา MotoGP เพื่อที่จะไป ทำงานใน Formula 1 ก็คือไปอยู่ในส่วนของสายผู้บริหารของทีม Alpine หลังจากนั้นนะครับก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ๆ ทีนี้ปีนี้แกกลับมา MotoGP อีกครั้งหนึ่งฮะ กลับมาในฐานะของเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาเลยครับให้กับ Trackhouse Racing ทีมน้องใหม่ ก็จะดูแลนักแข่ง 2 คนก็คือลาอู เฟรนเดสหมายเลข 25 แล้วก็มิเกล โอลิเวล่าหมายเลข 88 นะครับ แต่ทีนี้นะฮะ Joan Mir ด้วยความที่เราได้เห็นกันอยู่ใช่ไหมว่าเขาไม่ได้ happy นะครับกับรถเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยโดยเฉพาะ นักแข่งทั้งหมดเลยนะครับที่มี feedback มาที่เราเคยคุยกันไปเมื่อวานนี้นะว่า RC23V ที่สเตฟานบราเดลไปทดสอบก่อนหน้านี้แล้วก็เอามาให้นักแข่งทั้งหมดได้ทดสอบที่เฮเรสในสเปนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนต่างฟันธงเลยนะครับว่ามันไม่ work อะฮะมันไม่ไหว ไม่เหมาะที่จะเอารถเวอร์ชันนี้มาพัฒนาต่อ อันนี้ก็คือ Joan Mir มีหลายครั้งนะครับที่แสดงท่าทางหลังๆมาเนี่ยฮะเริ่มที่จะบ่อยว่า เหมือนจะไม่พอใจหรือว่าแบบถึงขีดสุดแล้วอะไรทำนองนั้น มันเป็นอาการที่มาร์ค มาร์เกซก็แสดงออกบ่อยเหมือนกันในช่วงหลังๆก่อนที่เขาจะตัดสินใจล่ำลานะฮะ จริงๆอะมาร์คเนี่ยน่าจะแสดงอะไรที่แบบว่ารุนแรงกว่า Joan Mir นะ Joan Mir อาจจะมีการไปเตะชิ้นส่วนของรถนะครับที่มันหลุดไป fairing รถที่มันพังไปตอนล้มอย่างเงี้ยลุกขึ้นมาแล้วก็ระเบิดอารมณ์มาร์คอาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับแต่มาร์คเนี่ยเล่นแบบว่าโชว์นิ้วเลยฮะ มาร์คนี่โชว์นิ้วใส่กล้องเลยนะฮะนั่นก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าความอดอั้นตันใจนะครับความกดดันความแบบ มันพยายามทุกวิถีทางนะครับที่จะให้ได้ผลการแข่งขันที่มันดีกว่านี้แต่มันก็ไม่เป็นไปตามที่หวังเนี่ยในช่วงวินาทีนั้นมันก็ยั้งไม่อยู่นะครับอารมณ์มันเตลิดไปแล้วไง นะ ทีนี้นะครับ <coughs> ด้วยความที่เป็นศิษย์ก้นกุฏิของทางลุงเดเนี่ยนะมันก็มีข่าวที่จะเชื่อมโยงมาได้นะครับผมคิดว่า และอีกอย่างหนึ่งนะฮะเราจะต้องดูที่ทั้งต้นทางและก็ปลายทางด้วย คือต้นทางเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรปโซฮอนด้าบ้างโอกาสที่ Joan Mir จะได้อยู่ต่อเนี่ย มันมีไหมนะครับมันมากน้อยเพียงใดซึ่งผมมองว่ามันคงน้อยนอกจากว่า Honda จะเอาหรือเปล่าหรือว่าจะรั้งไว้หรือว่า Honda จะอย่างไร กับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถ้ารั้งอย่างนี้คงไม่อยู่นะฮะแต่ถ้าอีกสักหน่อยนะ2สนาม3สนาม5สนามผ่านไป ก่อนที่จะมีการเจรจากับทีมใหม่เนี่ยถ้าดีขึ้นอันนี้ก็ไม่แน่ถ้าเขาจะเอา Joan Mir ไว้นะครับแต่มองดูแล้วนักแข่งเหมือนจากจะไม่เอาค่ายมากกว่าในตอนนี้เนาะ นั่นก็คือต้นทางครับต้นทางนี่ก็คือพร้อมจะไปแหละสภาพนี้นะ แต่ทีนี้นะครับปลายทางล่ะ มันก่อนที่จะมาเชื่อมโยงเนี่ยมันก็ต้องดูปลายทางก่อนครับว่ามันมีช่องว่างที่จะพ่อไปเสียบได้ไหม ทุกคนมองผลงานของสนามแข่งทีม Trackhouse ว่ายังไงกันบ้างฮะ ตอนนี้มิเกลโอลิเวล่าเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าราอูล เฟอร์นันเดสชัดเจนครับ ดีกว่าประมาณ1เท่าตัวฮะ ราอูลนั้นเก็บแต้มมาได้ก็ประมาณน่าจะ10กว่าแต้มเองไหมฮะในขณะที่ไม่ใช่สิ น่าจะหลักหน่วยขออภัยฮะหลักหน่วย ในขณะที่โอลิเวล่านั้นต้องคูณ2เข้าไปครับ ก็คือดีกว่าครึ่งต่อครึ่ง เราอาจจะมองครับว่าก็ราอูได้สเปครถปีเก่าอยู่คนเดียวเนี่ย มันจะไปดีเท่าสเปคปีใหม่ได้ยังไงถ้าย้อนไปใน ISGP 2-3 ปีที่แล้วผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับเพื่อนๆฮะก็คือ อย่างน้อยมันชนะถึง2สนามนะ อาริส เอสปาการโรเนี่ยก็คือพามันคว้าชัยชนะเนี่ยได้ถึง2ครั้ง ไม่ใช่ลูกฟลุกแน่ๆฮะ ผมเลยมองว่ามันต่อให้ไม่ได้ถึงขั้นที่จะต้องมาชนะมาอะไรเนี่ยผลงานมันก็น่าจะขยับกว่านี้อะไรอย่างนี้ไงใช่ไหมครับแต่นี่มันไม่ได้ขยับแล้วนี่คือฤดูกาลที่2นะครับกับการมาจับรถแข่ง Aprilia ก็เลยมองว่าความเปลี่ยนแปลงของทางนักแข่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะจะว่าไปจริงๆแล้วนะครับมันถ้ามีการสนใจถ้ามีการนี้กันจริงๆเนี่ย มันจะต้องมีการเจรจาเนี่ย2ต่อนะ ทำไมทั้ง2ต่อครับ ก็คือนักแข่ง2คนจาก Trackhouse เนี่ย เขาเซ็นสัญญาโดยตรงกับทีมโรงงานครับเขารับเงินเดือนจากโรงงาน Aprilia นะ ไม่ใช่ว่าขึ้นตรงกับ Trackhouse ดังนั้นนะครับถ้าการเจรจารอบแรกก็คงจะเป็น Joan Mir กับลุงเดนะครับคุณต้องไปคุยกันก่อน แล้วหลังจากนั้นมันก็ต้อง ผ่านทาง Aprilia ว่าเขาจะอยากได้ Joan Mir หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง นะครับเขาจะอยากได้มาไหม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็อย่าลืมนะครับว่า นักแข่งจากอเมริกันนะฮะโจโรเบิร์ตเนี่ยใน Moto2 ตอนนี้กำลังผลงานดีครับคือมีคะแนนสะสมอยู่ในอันดับที่1เลยฮะ แน่นอนครับว่า Trackhouse เขาก็ประกาศชัดเจนไม่มีกั๊กตั้งแต่ตอนแรกครับว่าที่เขาเข้ามาใน MotoGP เนี่ย จุดประสงค์มีอยู่2อย่างเลยครับก็คือ1เราอยากจะผลักดันให้มีการแข่งขันที่อเมริกาเนี่ย เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้มีแค่1ครั้งใช่ไหมฮะที่ออสตินนะครับในสนามที่3เนี่ย ทีนี้ก็อยากให้มันมีเพิ่มขึ้นไปนั่นก็คือเป็นประเด็นแรก ประเด็นที่2ก็คือเขาต้องการจะผลักดันนักแข่งจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาเพราะว่า เป็นเวลาเนิ่นนานหลายปีนะครับนิกกี้เฮเดนก็คือนักแข่งจากอเมริกาคน ล่าสุดนะครับที่ได้อยู่ใน MotoGP ย้อนหลังก็ไปปี 2014-2015 นู่นฮะ หลังจากนั้นมาก็ไม่มีนักแข่งผมหมายถึง full time นะ แต่ถ้า 3 ปีก่อนเนี่ยแกร์เกอร์รอฟอันนี้มีโอกาสได้มาลงครับมา ลงแทนนะครับเป็นมวยแทนอันนั้นเราอาจจะไม่นับว่าเป็น full time ดังนั้นนะครับถ้าจุดประสงค์เขาต้องการจะผลักดันเด็กจากอเมริกาเข้ามาเนี่ย โจโรเบิร์ตก็จะใกล้เคียงที่สุดแล้วโจโรเบิร์ตถ้ามีโมเมนตัมอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็อาจจะมีการต่อรองก็อาจจะมีการอะไรนะครับดังนั้นเส้นทางของ Joan Mir เนี่ยก็อาจจะดู ยากขึ้นอีกหรือเปล่าถ้าเขาจะกันไว้ให้อเมริกันคนหนึ่ง อันนี้เรายังไม่ทราบได้นะฮะแต่ Joan Mir ในตอนนี้อายุ 26 ปี ผมมองนะครับในส่วนของอายุแค่นี้โอ้โหยังใช้งานได้อีกเยอะหลายปีครับ เจ้าตัวก็ไม่เคยบาดเจ็บหนักถึงขั้นแบบว่าที่จะต้อง ผ่าตัดใหญ่พักนานอาจจะปีแล้วเนี่ยอาจจะมีพักมีอะไรอยู่หลายสนามนะครับแต่ถ้าเทียบกับนักแข่งคนอื่นๆแล้วเนี่ย อันนี้ระดับความรุนแรงนะครับระดับความหนักหน่วงนะที่มีต่อร่างกายเขาเนี่ย ผมว่ามันยังไม่ถึงหลายๆคนเลยนะฮะ ร่างกายก็ยังสดยังหนุ่มอยู่ฮะแค่ 26 ปีเนี่ย ก็คิดว่านะครับมันก็น่าจะเป็น ตัวเลือกที่นะครับ ถ้าสมมติว่าลุงเดย์เขาจะใช้แผนแบบว่าโอเคละถ้าเขาฟันธงว่าลาอูน่าจะไม่ไหวหรือว่าจะไม่ไปต่อกับมิเกลเองก็แล้วแต่นะครับแต่คือเล่าให้ฟังว่ามิเกลดีกว่าไงผลงานดีกว่า ถ้าเขาจะแบบว่าเปลี่ยนแปลงใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย คิดว่าตัวเลือกของ Joan Mir น่าจะเป็น ตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าเคยทำงานด้วยกันนะครับเคยร่วมงานด้วยกันมาก่อนมันก็อาจจะเชื่อมโยงในตรงนี้กันได้ Joan Mir อาจจะนะครับไม่ประสบความสำเร็จเลยค่อนข้างจะล้มเหลวเลยนะใช้คำนี้ก็ได้นะครับกับ จะ2 ปีแล้วนะครับปีแรกในปีแล้วเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าเป็นปีแรก พอมาปีนี้ในปีที่2เนี่ย ก็แทบที่จะไม่มีอะไรที่จะมาแบบว่าให้มันเป็นชิ้นเป็นอันได้แต่ทุกคนครับ ถ้ามองเข้าไปเนี่ย ต้องอย่าไปตัดเรื่องของรถออกนะฮะ ในตอนนี้ RC23V เนี่ยมันเป็นยังไงฮะทุกคนก็ทราบดีใช่ไหมครับแต่นั้นเราจะไปหวังว่า ให้ Joan Mir ทำผลงานได้ดีต่อสู้เพื่อ top 10 ได้เนี่ย ยากมากฮะ ยากจริงๆ ก็เลยเข้าใจมันก็เลยแบบว่า make sense อยู่นะฮะว่าที่ผลงานไม่ดีเพราะอะไรใช่ไหม ก็คือทุกคนก็ต่าง เรียกว่ากู่กันไม่กลับอ่ะ ก็คือพูดตามตรงนะครับว่า Honda ในตอนนี้เอาใครมาขับก็คงจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันหมายถึงว่าพูดถึงตอนนี้นะ อนาคตอาจจะดีหรือไม่ดีอันนั้นตรงนั้นเรายังไม่รู้นะครับเอาแค่สถานการณ์ล่าสุดเนี่ย ผลงานมันก็เป็นไปตามสภาพรถนะครับสภาพทีม นะฮะตรงนั้นเนี่ยก็เลยยังพอเข้าใจได้ นะ การเจรจาคิดว่านะครับก็คงจะเริ่มต้นขึ้นแล้วล่ะหมายถึงว่าผมพูดโดยรวมในทุกคนนะฮะบางคนอาจจะเริ่มแล้วหรือว่าบางคนอาจจะลองเซเวดูหน่อย เพราะว่ามันตอนนี้สนามที่ 4 นะครับเสร็จสิ้นกันไป เพราะว่ายังไงเพราะว่ามันจะต้องมีก่อน ส่วนมากมันจะเป็นก่อนครึ่งฤดูกาลนะฮะ มันจะต้องมีก่อนซักเซนลิงหรือไม่อาจจะเป็นก่อน ที่อังกฤษนะครับที่ซิลเวอร์สโตน จะต้องรีบตัดสินใจแล้วก็ต้องมีเวลาอย่างน้อยคือประมาณสัก 4-5 เดือนนะครับในการเตรียมเนื้อเตรียมตัวหมายถึงว่าพอตัดสินใจตกลงปรงใจกันแล้วเนี่ย การทำงานมันก็จะได้ดูอะไรกันมากยิ่งขึ้นใช่ไหม ดังนั้นก็น่าสนใจนะครับว่าจะเชื่อมโยงมาในตรงนี้ได้หรือเปล่า นะฮะ แต่นะครับ Aprilia เองนะครับผมก็มองว่าเขาก็น่าจะเปิดรับนักแข่งจากที่อื่นอยู่แหละผมคิดอย่างนั้นนะฮะหมายถึงว่าเขาไม่ปิดไงแต่อยู่ที่ว่าการเจรจาครับ ว่ามันจะออกยังไงเพราะอย่างที่ผ่านมาเราก็เห็นมีข่าวว่าอยากจะได้ตัวคนนั้นคนนี้เนี่ยแม้ว่าจะไม่สมหวัง มันก็ต้องการความเปลี่ยนแปลงต้องการอะไรใหม่นะครับอยู่ที่ว่า นักแข่งก็จะมีตัวแทนนะครับมีเอเจนซี่คอยรับงานเนี่ยอันนี้ใครจะสาริกาลิ้นทองได้ดีกว่ากันนะครับใครจะเรียกว่าเจรจาได้ผ่านฉลุยใช่ไหม แต่ที่ผมยกมาเนี่ยก็คือผมยกมาเชื่อมโยงในส่วนของ Joan Mir นะครับกับลุงเด Davide Brivio ครับที่เคยประสบความสำเร็จร่วมกันมาเอาทุกคนมองประเด็นนี้กันยังไงฮะลองถามกันมาหน่อยแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ผมยกนะครับขึ้นมาเล่าเองเนี่ยนะฮะยกขึ้นมาวิเคราะห์ให้ฟังเองเนี่ย ก็มันไม่มีการแข่งขันนะครับข่าวหลายๆข่าวก็พูดไปพูดไปเนี่ยผมก็อยากจะแบบว่าหยิบยกเอามุมมองส่วนตัวมาเล่าได้นะครับในฐานะที่เราเนี่ยอยู่กับข้อมูลที่เยอะมหาศาลมาก แล้วเราก็อยู่กับสถานการณ์นะครับก่อติดสถานการณ์ทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้อ่านนะครับได้ฟังกันเนี่ยตลอดอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมก็มีสิทธิ์นะครับที่จะตั้งข้อสงสัยได้นะครับเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละที่บางทีถามผมมานะฮะว่าอยากให้วิเคราะห์ตรงนั้นตรงนี้ให้ฟังหน่อยอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ต้องไปรอให้นักแข่งเขาพูดเองนะครับไม่ต้องไปรอให้สื่อต่างประเทศเขาเขียนข่าวเขียนอะไรหรอกอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะคุยกันได้นะมองยังไงฮะมองว่ามีโอกาสมากน้อยเพียงใดครับจะมาในที่นี่ แล้วก็ถ้ามาแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะดีกว่า Honda ไหม แล้ว Trackhouse เนี่ยนะครับสมควรที่จะเอาใครไว้สมควรที่จะเอาใครไป และถ้ามาเนี่ยจะดีกว่า ลาอูไหมจะดีกว่ามิเกลไหม นะครับก็ลองคุยกันมาได้นะครับตามที่ความรู้สึกนึกคิดนะครับตามข้อมูลที่ทุกคนมีมากันนะทุกคน นะครับนี่คือเรื่องราวนะฮะที่นำมาฝากนำมาเล่าในวันนี้กันนะครับสำหรับแฟนๆของ Joan Mir นะครับในแข่งหมายเลข36 ของ เรปโซฮอนด้านะครับแล้วก็แฟนๆของ Trackhouse ก็ตามมาลุ้นกันผมบอกไว้เลยนะฮะว่าเก้าอี้นะครับนักแข่งเนี่ยในปีนี้มันเรียกว่าเริ่มนะฮะเริ่มแล้วล่ะอย่างงานเขียนของผมถ้าใครได้ติดตามใน Facebook Fanpage เนี่ยก็จะเห็นนะครับผมจะเขียนวิเคราะห์ถึงเรื่องราวของคนคนนั้นของคนคนนี้บ้างนะครับนักแข่งนะแล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์มีอะไรมาฝากเราจะได้เห็นนะครับว่ามันมีการเคลื่อนตัวของ คนนั้นคนนี้แล้วการเจรจาเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้ว นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะฮะเจรจาช้าเดี๋ยวไม่ทันการนี่หนักนะครับไม่มีพื้นที่ให้อยู่เนี่ยงานเข้าเลยนะครับทุกคนเอานะครับวันนี้ก็นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะทั้ง FC หน้าเก่า FC หน้าใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ขอบคุณคอมเมนต์กันมาตอบทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับแล้วก็อยากรบกวนให้เพื่อนๆได้ไปติดตามผมใน Facebook Fanpage ด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยจริงจังกับงานเขียนมากนะครับในช่วง สัก2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะมาเป็นนักเขียนเต็มตัวแต่ก็ยังคงเป็นนักเล่าเรื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็ยังคงสถานะเป็นนักเล่าเรื่องอยู่นะเพียงแต่ว่าเพิ่มบทบาทงานเขียนเข้ามาเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ ใช้นะครับความทุ่มเทความพยายามสุดๆเหมือนกันไม่แพ้การเล่าเรื่องในแบบนี้นะฮะอย่างนั้นก็แฟนๆที่ติดตามกันมาในรูปแบบของคลิปอยู่แบบนี้นะครับก็อยากให้เปิดใจไปลองเสพงานเขียนของผม ควบคู่กันไปนะครับเพราะว่ามันก็ถือว่า เป็นงานนะฮะที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาแต่ก็ตั้งใจทำเต็มที่กันเนาะลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้รักษาตัวเองด้วยในวันที่ฝนฟ้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะครับเริ่มจะครึ้มๆในบ้านผมเจอกันสวัสดีครับ